ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับทำเรือนไมล์ Jamez นะครับ ที่อยู่ติดต่อนะครับ นาย Nathakorn Meethong เจ็ดสิบเก้า หมู่ เก้า ตำบลบ้านกด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รหัสไปรษณีย์ หนึ่งสามหนึ่งหกศูนย์ นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า หก เก้า สอง ห้า เจ็ด หก ศูนย์ แปด ห้า ห้า หก เก้า สอง ห้า เจ็ด หก นะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ ได้ที่เบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เอ็ม อาร์ จุด เจ เอ เอ็ม อี แซด สาม อาร์ เอ็ม อาร์ จุด เจ เอ เอ็ม อี แซด สาม อาร์ นะครับ ครับ เรือนไมล์ตัวนี้เป็นของคุณปรเมศนะครับ ส่งมาจากท่าอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับ เอ่อ อันเนี้ยเป็นเรือนไมล์เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ไฟเลี้ยวบังลมไมล์ส้มนะครับ ส่งมาแปลงเป็นเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ไฟเลี้ยวบังลมไมล์ฟ้านะครับ แปลงเป็นฟ้านะครับ แต่ก็คือเป็นพื้นฐานเดิมนะครับ สัญลักษณ์อาจจะไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่มันไม่สำคัญนะครับ เพราะว่าเวลาเราสตาร์ทติดเนี่ย มันแทบจะมองไม่เห็นเลยสัญลักษณ์ แต่ที่สำคัญคือแถบสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้ติดแถบสีน้ำเงินเข้าไปแล้วนะครับ สังเกตนะครับ มันจะเป็นพื้นของไม้ส้มนะครับ อันนี้พี่ลูกค้าส่งมาทำ เอ่อ พื้นเรือนไม้แถบสีฟ้านะครับ แล้วก็ทำไฟสว่างพิเศษนะครับ พื้นสีขาวนะครับ แล้วก็ไฟสองเข็มสีฟ้านะครับ แล้วก็ไฟจอน้ำมันสว่างพิเศษนะครับ สีฟ้าบูไอซ์นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวสีเขียวนะครับ ไฟเกียร์ หนึ่งถึงสี่นี่สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ไฟ เอฟ ไอ เป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ติดวัดโวลต์นะครับ แบบ built-in นะครับ อันนี้เราเราเอ่อยังไม่ได้ลอกกาวออกนะครับ อ่า พอลอกแล้วมันจะเนียนกว่าเดิมนะครับ อ่า นะครับ ไม่ได้ติดกาวนะครับ คือถ้ามันเสียก็สามารถเปลี่ยนตัวใหม่ได้นะครับ แต่คืออันนี้ เอ่อ เราใส่ไว้นะครับ ไม่ได้ติดกาวนะครับ แต่ช่องที่ทำนี่คือฟิตพอดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสไมค์ให้ดูนะครับ แป๊บนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับ นี่คือปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ขออนุญาตไม่ใส่หน้ากาก เอ่อ เรือนไมล์นะครับ เพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับว่าแตกต่างยังไงนะครับ ชุดซ่อมจอแท้นะครับ ลืมบอกนะครับ อ่า ตัวเรือนไมล์จะมีวัดโวลต์ในตัวนะครับ เราได้ตั้งโวลต์ให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ เพราะว่าไอ้โวลต์ที่เข้ามาในไมล์เนี่ย มันจะถูกไมล์กินไปสักประมาณ ศูนย์จุดสอง โวลต์นะครับ ก็อาจจะเพี้ยนไป ศูนย์จุดสอง นะครับ ถึง ศูนย์จุดสาม นะครับ จากโวลต์จริงนะครับ แต่มิเตอร์นี้เป็นมิเตอร์มาตรฐานนะครับ ก็จะแสดงโวลต์ที่เข้ามาอยู่ในไมล์นะครับ อันนี้เป็น สิบสอง โวลต์จุดสอง นะครับ แต่ไฟที่จ่ายมา สิบสอง โวลต์จุดสาม นะครับ ก็เป็นไฟเสถียรนะครับ แต่ถ้าเป็นไฟรถนี่อาจจะหนีกันสัก ศูนย์จุดสอง โวลต์นะครับ โอเคนะครับ เข็มเลื่อนไมล์เป็นสีฟ้านะครับ อ่า สังเกตจะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็แถบนี่จะขึ้นนะครับ นี่คือถ้าถ้าเราเปิดเปิดกุญแจนะครับ มันถึงจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่ถ้าเราปิดมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ อ่า แต่พอเราเปิดกุญแจมันจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะครับ อ่า นี่นี่คือเปรียบเทียบในตอนกลางวันนะครับ ถ้ากลางคืนเดี๋ยวจะปิดไฟให้ดูนะครับ ว่ากลางคืนจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดู เอฟ ไอ นะครับ เอฟ ไอ สีส้มมานะครับ อ่า ไฟเกียร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ไฟเกียร์สีน้ำเงินนะครับ แต่ในกล้องมันจะเห็นเป็นสีม่วงนะครับ อ่า โอเค บิดเลยไปเกียร์ห้านะครับ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวเราจะทำการ test สตาร์ทให้อีกรอบนึงนะครับ อ่า เข็มฝาดปกตินะครับ นะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นสว่างพิเศษนะครับ ไฟสองเข็มจะแยกกับไฟพื้นได้นะครับ ไฟพื้นจะเป็นสีขาวนะครับ อ่า แล้วไฟเข็มจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สามารถเลือกสีได้นะครับ ในตระกูลสีมันจะมีทั้งหมด ห้าถึงหก สีนะครับ ที่เลือกได้นะครับ ที่ตอนนี้ทางร้านมีอยู่ โอเค สังเกตจอน้ำมันนะครับ จะสว่างเป็นพิเศษนะครับ มันจะสู้แสงนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะเทสไฟเกียร์ให้ดูอีกรอบนึงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ไฟ เอฟ ไอ เดี๋ยวเราจะ test ไฟ เอฟ ไอ นะครับ เมื่อกี้สายผิดนะครับ อ่ะ โอเค ไฟ เอฟ ไอ ติดนะครับ <coughs> นะครับ เดี๋ยวเราจะ test run ตอนปิดไฟนะครับ อ่า อาจจะเห็นลางๆนะ แต่ตอนนี้มันเหมือนเราปิดไฟ เหมือนเราวิ่งอยู่บนถนนปกติตอนกลางคืนนะครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่า มันจะสว่างพิเศษนะครับ นี่คือสีใกล้เคียงของจริงที่สุดนะครับ แต่กล้องมันจะเห็นฟุ้งๆนะครับ เพราะมันเป็น แอล อี ดี มันเลยจะฟุ้ง นี่ นี่ อันนี้ อันนี้ที่ หรี่ไปจน ไฟมันเป็นหน้าจอปกตินั่นคือไฟที่จะเห็นเป็นปกตินะครับ แต่ตอนนี้ไฟมันสว่างมาก มันเลยเห็นเป็นสีขาวนะครับ ที่พื้นนะครับ แต่ตอนนี้ เห็นเหมือนตอนที่กล้องมันหรี่แสงนะครับ ผมจะให้มันโฟกัสหน้า เนี่ยจะเห็นประมาณนี้ครับ แต่กล้องมัน โฟกัสแสงนะครับ อ่า ก็คือ ไฟเกียร์ติดนะครับ มันจะสว่างพิเศษนะครับ มันจะไม่ มันจะไม่เหมือนของเดิมนะครับ แต่คือ จะสีมันจะสดฝ่านะครับ ต้อง มองของจริงนะครับ อันนี้คือในกล้องมันจะสว่าง เป็นสีขาวสว่างนะครับ แต่ของจริงเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยคือเป็นเหมือนตอนที่ว่าเดี๋ยวผมจะแตะให้ดูนะครับ ให้มันหรี่ไฟให้ดู แต่เนี่ยเนี่ยมันจะหรี่มันจะเป็นแบบนี้ครับ ของจริง อ่า คือผมไม่สามารถจะหยุดให้มันปรับแสงได้นะครับ เพราะว่ากล้องมันปรับอัตโนมัติ โอเค ก็ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ ตามที่อยู่ที่บอกไว้ข้างต้นนะครับ เดี๋ยวเราเทสให้ดูอีกรอบนะครับ ก่อนหมดเวลานะครับ อ่า เข็มฝาดนะครับ โอเคครับผม